ผู้ชายหลายคนกำลังขมักเขม้นเรียนรู้เกี่ยวกับการทำเกษตรอินทรีย์ที่เห็นนี้ ดูผิวเผินก็อาจนึกว่าเป็นการเข้าร่วมศูนย์เรียนรู้ของเกษตรกรที่ไหนสักแห่ง แต่ที่นี่คือเรือนจำชั่วคราวเขาพลองจังหวัดชัยนาท และพวกเขาเหล่านี้ ล้วนเป็นผู้ต้องขังความประพฤติดี ที่ได้รับคัดเลือกเข้าร่วมโครงการกำลังใจ ในพระดำริพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา ในการน้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในเรือนจำ โดยพระองค์ได้ประทานพระโอวาทในเรื่องนี้ว่า การดำเนินโครงการกำลังใจ ในส่วนหนึ่งก็จะมีการศึกษาถึงรูปแบบการดำเนินงาน ในกระบวนก่อนการปล่อยตัว และหลังปล่อยตัวผู้ต้องขัง สิ่งนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งที่อยู่ระหว่างการศึกษา แต่สิ่งที่เป็นเป้าหมายที่แท้จริงของโครงการ คือการคืนคนดีสู่สังคม พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา ให้ความใส่พระทัย ในกระบวนการใช้กฎหมาย ให้แก่กลุ่มผู้ต้องขังมาโดยตลอด ทรงริเริ่มจัดตั้งโครงการกำลังใจขึ้นโดยขั้นแรก ได้ประทานพระเมตตา หาทางพัฒนาความเป็นอยู่และสร้างความเป็นธรรม ให้แก่กลุ่มผู้ต้องขังหญิงที่ต้องเลี้ยงดูลูกในห้องขัง ต่อมาทรงติดตามศึกษา วิเคราะห์ปัญหาของผู้ต้องขังกลุ่มอื่นๆ ทรงเชื่อมั่นว่าการแก้ไขฟื้นฟูเพื่อปรับเปลี่ยนทัศนคติ โดยกระบวนการสร้างองค์ความรู้ สามารถทำให้ผู้ต้องขังกลับตนเป็นพลเมืองดี และไม่หวนกลับไปกระทำผิดซ้ำ
เนี่ยค่าใช้จ่ายก็สูง
ได้มีพระดำริ ให้นำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
เวทวีเราหมดอ่ะ กู้เงินมาปั๊บไม่มี
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
มีความต้องการอะไรก็จัดหาให้ให้การพัฒนาต้องเอาคนนี่แหละต้องพัฒนาที่คนนี่แหละ
ซึ่งประสบความสำเร็จจากการน้อมนำ ไปใช้กับภาคส่วนต่างๆในสังคม
เพราะปัญหามันเกิดที่คน นะ
มาปรับใช้ในเรือนจำ
ว่ากูเข้ามาทำ
ขณะนี้ได้เริ่มดำเนินการในเรือนจำชั่วคราวนำร่องสี่แห่ง ได้แก่เรือนจำชั่วคราวเขาระกำจังหวัดตราด เรือนจำชั่วคราวดอยราวจังหวัดเชียงราย เรือนจำชั่วคราวเขาพลอง จังหวัดชัยนาท ทั้งสามเรือนจำเป็นกลุ่มผู้ต้องขังชาย ส่วนเรือนจำชั่วคราวแคน้อย จังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นกลุ่มผู้ต้องขังหญิง โครงการได้กำหนดหลักสูตรไว้สองระยะ ระยะแรกสามเดือน และระยะที่สองเก้าเดือน เป็นการสอนภาคทฤษฎี ควบคู่กับการปฏิบัติจริง ประเด็นหลักคือ การปรับทัศนคติใหม่ ให้รู้จักการพึ่งตนเอง และการประยุกต์องค์ความรู้ต่างๆ มาปฏิบัติใช้กับชีวิตให้ได้ผล ทั้งเรื่องเกษตรอินทรีย์ ทฤษฎีใหม่ ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การผลิตของใช้ต่างๆในครัวเรือนด้วยตนเอง เพื่อความประหยัดและพึ่งตนเองเป็นหลัก
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทาง ให้ฉันให้ใคร ให้ชีวิต ได้มีแรงใจ ให้ดวงใจลุ่มโชนความ
ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าในระยะเวลาที่อยู่ที่นี่ ก็ขอให้ทุกคนมีกำลังใจนำความรู้ความสามารถเหล่านี้ ร่วมปรับปรุงพื้นที่ที่เราอยู่ในขณะนี้ เป็นการฝึกฝนเป็นการเรียนรู้เพื่อในอนาคตที่ออกไป เราจะได้มีชีวิตที่สดใสแล้วก็มั่นคง
แม้นขณะนี้ โครงการยังอยู่ในขั้นศึกษาทดลอง แต่ด้วยการทรงงานติดตามดูแลอย่างใกล้ชิด ของพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา จะทรงเป็นกำลังใจสำคัญ ให้ผู้ต้องขังเหล่านี้ พลิกชีวิตกลับคืนสู่สังคม ได้อย่างภาคภูมิใจอีกครั้ง